สวัสดีครับผมวันนี้ เจอกันกับชบารถบ้านนะครับ ได้ Toyota Soluna หยดน้ำมานะ เป็นสีน้ำเงินนะ สภาพสีก็มีริ้วรอยบ้างนะครับผมตามการใช้งานนะแล้วก็สี ด้านหน้าด้านหลังกันชนนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เป็นบางจุดเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับผม รถคันนี้มี ลูกค้าเอามาส่งให้นะครับถึงที่นะครับขับมาจาก รามอินทรานะครับ ไกลเหมือนกันนะ เครื่องเกียร์ดีไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็ออกมาลองกันสักพักใหญ่ๆละ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ แอร์นี่เย็นจริง รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับรถคันนี้ รถมือเดียวเลย ติดแก๊สมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ติดแก๊สมา LPG แต่ว่าแจ้งยกเลิกนะครับ แจ้งยกเลิกแต่ว่าไม่ได้ถอดแก๊สออกนะถ้าท่านใดสนใจลองดูครับ รถสวยนะ ภายในก็สวย ถือว่าใช้ได้เลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังนะครับช่วงล่างไม่มีดังนะเหยียบพุ่ง เหยียบดีขับพุ่งมากครับ รถเดิมๆเลยนะครับเป็นตัวท็อปนะกระจกไฟฟ้า4บานเกียร์ออโต้ ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะ นี่เดี๋ยวเราก็ออกมาลองดู พอดีรถเพิ่งมานะครับ ภายในสวยอยู่นะครับ มืดไปหน่อยเดี๋ยวยังไงเราต้องรีวิวช่วงแบบ เช้าๆให้ดูนะตอนนี้เราออกมาลอง มาเติมมาลองเสร็จแล้วเดี๋ยวจะว่าจะเติมน้ำมันนะครับ แอร์ฉ่ำนะครับบอกเลยแอร์ฉ่ำจริง เรือนไมล์ใช้งานได้หมดนะครับไม่มีปัญหานะ เรือนไมล์ใช้งานได้หมด ผมออกมาลองดูเส้นปู่เจ้านะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะไปเก็บงานนะ ล้างทำความสะอาดอาจจะขายตามสภาพนะ ราคาอาจจะไม่แรงมากเพราะว่าต้องมีเก็บสีหน่อยนะคนที่ไม่ได้ซีเรียสนะครับผม เรื่องสีสันนะ ลองดูลองพิจารณาดูนะครับแก๊สเกิดมีหมดละเดี๋ยวถ้ายังไงก็ลองเอาไปดูว่า ถ้าจะใช้แก๊สต่อต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างครับลองไปดู เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูคร่าวๆอีกรอบหนึ่งตอนที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับออกมาจะเป็นแบบไหนยังไง ฝากติดตามด้วยครับ วันนี้นะครับเราจะมา พาชมกับ Toyota Soluna รุ่นหยดน้ำปี 2000 นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะ สีน้ำเงินนะครับผม คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะ เจ้าของมือเดียว สีสันภายนอกนะครับผมมีริ้วรอยบ้างนะ ตามการใช้งาน ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ ดิสเบรกคู่หน้า แต่กระจกไฟฟ้า 4 บานใช้งานได้ปกตินะครับผม ภายในเป็นเบาะ ผ้ากำมะหยี่เดิมๆนะครับ รถมือเดียวเลยนะครับผม มีประกันอยู่นะที่ผมดูนี่คือหมดเดือน 9 นะครับ แล้วก็ Book Service พวกนี้อยู่ครบหมดนะ ภาษีขาดเดือนกันยานะครับผมปี 67 นะ ล้อแม็ก เดิมๆนะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้า เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะ คานเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีโดนหนักมานะ เลขเครื่องเลขตัวถังอยู่นะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆของโตโยต้านะ ดูภายใน รถคันนี้นะครับผมเคยติดแก๊สมานะเนี่ย เคยติดแก๊ส LPG มา ตอนนี้ก็ยังติดอยู่นะครับ แต่ว่าเจ้าของได้ยกเลิกการใช้ไปแล้ว ยกเลิกการใช้ลงเล่มไปแล้ว แต่ว่าอุปกรณ์ติดแก๊สทุกอย่างยังอยู่หมดนะ ถ้าใครสนใจ เรื่องติดแก๊สก็ ไปติดตั้งต่อได้เลยนะครับ อุปกรณ์แก๊สมีอยู่ครบนะ แต่ว่าเจ้าของยกเลิกใช้ไปเพื่อมาใช้น้ำมันนะครับ เกียร์ออโต้นะ วิทยุมีนะครับ แอร์เย็นเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดู เบาะสวยๆเดิมๆนะครับผมไม่มีขาดไม่มียับนะ คอนโซลด้านหลังอยู่ครบๆเต็มๆนะ ไม่มีขาดกันนะ เบาะสวยจริงครับ เพดานสวยๆอยู่เลยภายในนี่กิฟเลยนะครับ แผงประตูนี่สีบานนี่เนียนๆเลย สองฝั่ง นี่นะครับถังแก๊สยังอยู่เลย LPG นะ ถ้าท่านใดติดตั้งเป็นหรืออยากใช้แก๊สอะลองไปดู <coughs> เครื่องคู่มือเครื่องมือแม่แรงนะล้ออะไร อยู่ครบหมดนะท้ายเดิมๆเลยนะครับ ติดตั้งแก๊สมาเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกนะแต่ว่าเจ้าของเขาไปยกเลิกนะครับ ฝาท้ายเดิมนะ ให้ดูความเดิมๆของมันก่อน รถก็จะมีริ้วรอยบ้างนะเรื่องกันชน นอกนั้นสีสวยนะครับผม ถ้าใครอยากได้แบบระบบแก๊สเหมือนเดิมลองไปไล่ดูนะครับเพราะว่าเขามีอุปกรณ์ติดตั้งมาให้หมดละ แต่ตอนนี้เขาใช้น้ำมันล้วนๆ นี่นะครับ Book Service มีกงประกันยังอยู่เลย เดี๋ยวเราให้ดู เป็นรถมือเดียวเลยนะครับมือเดียวป้ายแดงเลย เราสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทแช่ไปหน่อยเลยมีเสียง แอร์เย็นนะครับ วิทยุมีนะ ใช้งานได้ คอนโซลหน้าสวยเลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีเยิ้มนะ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับสายพานเขาเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะ อันนี้เราสตาร์ทแล้วนะวิ่งน้ำมันอย่างเดียวนะครับคันนี้ เราลองขับระยะ ทางไกลมาเรียบร้อยแล้วตอนกลางคืน โอเคนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูนะครับ Toyota Soluna หยดน้ำนะครับ ถ้าท่านใดสนใจลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูได้นะ กับ Toyota Soluna รถหยดน้ำปี 2000 นะครับ สีน้ำเงิน รถบ้านแท้ๆมือเดียวนะ เดิมๆเลยนะครับ ที่รีวิวให้ดูนะ ที่ชบารถบ้านนะครับ ผมจะตั้งไว้ประมาณ 40,000 นิดๆนะ ต่อรองกันได้นะ ถ้าสนใจ ลองแวะเวียนหรือว่าชม ได้ก่อน ตามคลิปที่รีวิวนะ หรือจะมาลองดูรถตัวจริง จะมาลองเทสลองขับดู เรายินดีนะครับผมให้เห็นของจริงก่อน ถ้าสนใจติดต่อมาได้ที่เพจชบารถบ้านนะครับ ใน Facebook นะ หรือ YouTube ชบารถบ้านนะ ที่เรารีวิวไว้ หรือโทรมาที่ 0876722823 นะครับ ขอคนสนใจเน้นโทรนะครับผม เน้นโทรก็มาคุยกันนะครับ มีบริการส่งนะ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับผม ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวขอจบ กับเจ้า Soluna ปี 2000 รถบ้านก่อนนะ รถบ้านแท้ๆเดิมๆเลยนะ ถ้าใครติดตามอยู่เราจะรู้ว่าเราขายแต่รถบ้านนะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรา ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ ชมห้องเครื่องก่อน สุดท้ายนี้ สวยๆแห้งๆเลยครับ สนใจติดต่อรีบติดต่อมาด่วนเลยนะครับ รถสวย รถบ้านแท้ๆอยู่ไม่นานนะ รถสวย ขอบคุณครับ